โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาลง war กันอีกเช่นเคยนะครับผมกับ war class 4อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะแบบว่าลงถี่ๆมากๆครับ เพราะว่าอาธรรมมากันเยอะโคตรๆเห็นไหม ดูดิ โอ้โห ไม่ให้สนุกได้ไงอะไม่ให้พวกผมตื่นเต้นได้ไงครับเพื่อนๆ น่าสนุกมากๆครับ วันนี้มีวานอะลองคิดดูอะเพื่อนๆเนี่ยง่วงก็นอนคือธนูตัวเมื่อคืนนะครับผม แล้วก็มีท็อปไล่เก็บซากครับผมแล้วก็วานเกยตื้นนะแนนโนะนะครับนินจาเต่ายาจกอุดรบาสนะครับโอ้โหวันนี้สนุกอีกแล้วครับเพื่อนๆมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบนี่สิมันคุ้มที่จะลงวอลเข้าใจไหมครับเพื่อนๆน่าเล่นแล้วครับน่าเล่นแล้ว
วานมา
หมอ3ตัวตาม step นะตาม step นะ ตาม step นะ ก๊อตรู้ใช่ไหมว่าต้องฮิวตรงไหนอะไรยังไงครับ
ยังเลยครับผมมาใหม่ครับเพิ่งมาเล่นครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ได้ครับได้ฮิวในเกิดเหมือนเดิมครับ ฮิวในเกิดและฮิวในเกิด
พี่เบิร์ดขอคู่รักหน่อยพี่
ได้ครับได้
จัดไป
มาครับผม น่าจะสนุกอีกแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไล่บัฟเฮ้ยดีเจเบิร์ดไม่ได้อยู่ในตี้นี่เข้ามานี่เบิร์ดเข้ามานี่ เบิร์ดไม่อยู่ในตี้นี่ ตี้มันไม่เต็ม โอเคเดี๋ยวผมไล่ buff ให้ นี่ใช่ไหม
กดครบยัง พร้อมลุยพร้อมลุย
พร้อมลุยครับ ฮิวเลยฮิวเลย
ข้างเรียบร้อยจัดไป
ผมยังไม่ข้างครับ รอข้างก่อนแล้วเดี๋ยวผมไป เลือดอย่างน้อยอะวันนี้
เฮ้ยทำไมมันน้อยจัง
คัมภีร์โบราณมาครับ
ลุยครับเดี๋ยว
ไปก่อนตีปั้นก่อนเลยครับผมเดี๋ยววันนี้เอานินก่อนเลยนะเอ้ยไม่ใช่เอานูก่อนเลยนะ
โอเค
ตาม step ครับ on standby หน่อยนะครับ on standby หน่อย อย่าแก้
แหลก
ปล่อยนินจาไปก่อนนะไปบวกเลย
โนครับโน
ได้ครับผมธนูเลยนะธนูเลย เอาเลยครับ
โนล่วงโนล่วง
พร้อมครับ ธนูล่วงก็นินได้เลยครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเฮ้ยใครเข้าไปข้างในบริการออกมา
บริการนายไม่ได้ออกนะก็ว่างั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอเล็มเดี๋ยวผมรอเล็ม ธนูอะครับธนูธนูธนูอะธนูอะครับธนูอะครับ ล่วงไปแล้วครับนันโนะเดี๋ยวผมเอานันโนะก่อนนะ
ร่วง โอเค
โอเคนันโนะนินจาเต่านินจาเต่า
จัดละ
นินจาเต่านะครับ
จัดไปนินต่อ นินต่อล่วง
ล่วงไปแล้วครับ
พี่นูเกิดแล้วพี่
โอเค ได้ครับธนูนะธนูนะธนู
เอ้าเพิ่มเลือดไม่ได้
ไหนวะ
เนี่ยธนูเนี่ยครับ
อยู่ข้างหลังนะอยู่ตรงกลางโอเคล่วงเอ้าลูกพี่ไล่เก็บซาก
ไล่เก็บซ่าเอาเลยไล่เก็บซ่าก็ได้
เอาเข้าไปแล้ว
เน้นเต่าดีกว่า
เอาเข้าไปเอานินเต่าก็ได้ปะนินเต่านะนินเต่า
ไปแล้ว
โอเค
นะ ได้แล้ว โอเคหลับไปแล้ว
ล่วง
โหวันนี้อาธรรมเยอะมาก
ไอ้โต
โอเค
ใครครับง่วงอยากนอนไหมเดี๋ยวใครครับ
ได้ครับง่วงอยากนอนอยู่ไหนง่วงอยากนอนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่กับดีเจเดลนะ
ผมหาไม่เจอ โอเคง่วงอยากนอนนะง่วงอยากนอนนะ
ล่วงไม่ยังเขาวิ่ง
ได้ได้
โอเคตายแล้ว
ถ้าเกิดโดนก็
วาน
วานนะวานนะ
โอ้โหตายแล้ว
ก๊อฟวานล่วงแล้ว
วานแตกฮะ แป๊บหนึ่งครับผมไม่ต้องนินไม่ต้องนินครับไม่ต้องนินไม่ต้องนินรอครับรอได้ครับรอได้ รอได้ครับ เบิร์ดมาค่อยว่ากัน
ง่วงอยากนอนครับง่วงอยากนอน
ง่วงอยากนอนนะง่วงอยากนอนได้ครับง่วงอยากนอน ตามมี่เลยครับตามมี่เลยครับ ก็
เขาเข้าวงแล้วเอาตาย
ออกมาออกมาครับออกมาออกมาออกมาแก้ได้แก้นะครับแก้ได้แก้ครับ แก้ได้แก้
เตาเตา
เต่านะเต่านะโอเค
แป๊บนึงนะ
ได้ครับได้
โอ้ผมช้า
ล่วงไปแล้วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ค้างไม่ค้างยาจกลอง
อ๋อโอเค เอาใครครับ
ง่วงครับง่วงธนูอะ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 
เฮ้ยง่วงอยากนอนก็สี่ โอเคเห็นแล้ว
เบิร์ดหมอเนี่ยเกิดครับ
ดอกนี้ผมให้คุณ
ล่วงไปแล้วครับล่วงไปแล้ว
เดี๋ยว
ได้ครับได้
ไหนวะ
พิษไปตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้ครับ
เด็กเราล่วง
ตัวไหนก็ได้ครับมาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้เราเสียเปรียบเราเสียเปรียบมาเล่นตรงนี้ครับมาเล่นตรงนี้ มายืนตรงผมนี่มายืนตรงผมนี่
ขยับไม่ได้
ได้ครับได้
โอ้โหเพิ่มเรื่องไม่ได้โอ้โหล้มอ่ะ
ล่วงโอเคครับ มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ มาตรงผมกันเลยนะเพื่อนๆมาตรงผมกันเลยนะ มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ เอาท็อปก่อนได้ครับท็อปก่อนได้ไล่เก็บซ่าครับ
ท็อปเหรอ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเอาง่วงเลยนะ โอเค
นินจา
ผมเอาง่วงแล้ว เอาเนียนก่อน
ขอนี่ก่อน
เตาเลยเอาเตาเลยเอา
แก้ละ
เตาก่อนเตาก่อนแป๊บนึง
ไหล
ไอ้ง่วงเขามา
ไหลอยู่โอเคง่วงครับง่วง
ไอโตไอโต อุ้ยไอโตสุดจัดเอาง่วงดีกว่า
ใช่มันต้องง่วงครับมันต้องง่วง เอาง่วงก่อนเลยครับ
ง่วงเขาวิ่งมาขนาด ไปแล้ว
โอเคล่วงไปแล้ววานครับวาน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 
วานใช่ปะ
วานครับ
เอาไปไหน
ล่วงไปแล้วโอเค
เอาร่วง
ใคร
เด็กลาวเด็กลาว
รอเบิร์ดพีทครับรอเบิร์ดเด็กลาวได้ครับโอเค
เดี๋ยว
เบิร์ดหมอในเกิดนะหมอในเกิด ก๊อตหมอในเกิดนะหมอในเกิด
โอเคเด็กลาวไปสวรรค์แล้ว
โอเค รอเบิร์ดไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ฮิโซกะใช่ไหมพีทิโซกะผมก็ซัดฮิโซกะนะ
โอเค
ล่วงไปแล้วครับ
ร่วง
เอาไล่เก็บซากครับกดไล่เก็บซากให้โดนนะกดไล่เก็บซากให้โดน
อ่ะรวม
ไล่เก็บซากนะไล่เก็บซากโอเคครับ
เขาไล่อยู่เขาไล่อยู่
แก้ตัวเองได้เลยครับผมแก้ให้ละ เนี่ย
ครับคุณดาวโอเค
เตา
พูดได้ใช่ไหมเต่าครับเต่า
โอเคครับ
ไม่เข้าโอเค
ตายไปเฮ้ยไอพินแม่งดีบัฟ
ไม่เป็นไรคาร์สี่พิน debuff กากครับผม
เอา
ต่อเลยไม่ต้องสนใจไม่ต้องแก้
ม่วงม่วง
debuff เพราะพินครับเพราะว่าคาร์สี่พินกระจอกครับ มันไม่เหมือนคาร์ห้าครับไม่มีค่าอะไร
พี่ง่วงครับ
ม่วงอย่า
กระบี่ครับกระบี่นะเอ้ยธนูนะพูดผิดโอ้ตายแล้ว
ง่วง ไม่อยากนอน
ล่วงปั้นก่อนปั้นก่อน
โอเคง่วง
หมอในเกิดหมอในเกิดหมอในเกิด
กำลังครับกำลัง
ปั้นนะอ้าววานมาแล้ว วานมาแล้วช่วยบริการก่อนดีกว่า
วานเหรอวาน
วานดิวานได้
แก เฮ้ยโอ้โหแก
ไม่รอดแล้ว
ล่วงไปแล้ว
ผิด
เอาเนี่ย นินตัวไหนนินจาเต่านินจาเต่าเพราะนินจาเต่านี่ไปแล้ว
เป็นเต่าเป็นเต่า
ล่วง
ร่วงร่วง
ท็อปท็อป
ได้ตอบนะตอบนะ
ตอบเหรอ
ใช่
ตอบแกไปแล้ว
ล่วง
ร่วงร่วงเฮ้ยง่วงนอนง่วงนอน เห็นไหมใกล้ๆ
ได้ครับง่วง
ไปไหน
เรียบร้อยเฮ้ย
ไปไหน
เฮ้ย
ไปไหนครับ
นินจาเต่าเหรอ
เอ้าเขาวิ่งมาเลยว่ะวิ่งมาเลยว่ะ โอ้
เฮ้ย
โอ้ยรวมเดี๋ยวมาตายได้นะ
โหหลบ หลบว่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ล่วง
กดแก
โอเค
หาย
เฮ้ยทำ
วานช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
skill วิใครมันแรงจังวะ skill วิใครมันโคตรแรงเลยอะ
เอาตัวไหนครับธนูธนูอ่ะธนูอ่ะมีไปแล้วเบิร์ตถูกแล้วเดี๋ยว ธนูธนูเรียบร้อยป่ะธนูเนี่ยธนูเนี่ยธนูเนี่ย
ครับ
ง่วงเหรอ
ง่วงง่วงอยู่
ล่วงไปแล้ว
ล้มแล้วล้มแล้ว
พิษตัวไหนไปพิษตัวไหนไป
เดี๋ยว
ได้ครับได้
เก็บ
ท็อปท็อป
ผมรอ
ไล่
ไล่ไล่ไล่
ไล่เก็บซากนะไล่เก็บซาก
ไล่นะ
ถ้าเจอของพินไม่ต้องแก้นะบอกเลยถ้าเจอของพินไม่ต้องแก้เสียเวลา
ร่วง โอเค
เปลืองมากด้วยครับ
นินใช่ป่ะ
ได้ครับตัวไหนที่โดน
ที่โซกะ
ล้มแล้วล้มแล้ว
พิษนี่เรียบร้อยหมดอ่ะ
ตาย
ฮิโซกะครับ
ตาย
ฮิโซกะก่อนเลย ล่วงไปแล้วครับแนนโนะครับ ล่วงไปแล้วครับผม ยังไงต่อเนี่ย
วาง
เจมเอาเรื่อง
เออ
หวานแตกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
เดินมาตรงนี้มันชุลมุนอ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์ไก่เพื่อนๆเคลียร์ไก่กันให้หมดเลยมันดูลุงลังไว้
โอเค
เคลียร์ไก่โอเคโอเคไล่เก็บซากได้ละไล่เก็บซากได้ละ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว ตอนนี้ ไล่คอแตก
ได้
โอเค ทันได้อยู่
เรียบร้อย
ร่วง
นินจาฮะนินจาเต่าเรียบร้อยผมรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
ถ้ามีโดนเดี๋ยวผมแก้ให้ครับถ้ามีโดนเดี๋ยวแก้ให้ไอตัวที่โดน damage อ่ะเดี๋ยวแก้ให้หมดเลย
คอมโบขนาดนี้ไม่ร่วง คอมโบขนาดนี้ไม่ร่วง
อุ้ยสวน17,000โอ้โห
16,000
เอ้ยง่วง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 
16,000
ใครสวนมัน
ง่วงง่วง
ง่วงง่วงได้
เจ็บ
ผมก็ดิ
ผมเอาเลยผมเอาเลยรอไม่รอ
ไอ้
โอ้โหโคตรแรง
ตัวนั้นมันตีผมอะ
โอ้โหก๊อตแม่ง 6,000 ผมหมุนแค่600ลองคิดดูแล้วกัน
นินจานินจา
นินจานินจาเต่านินจาเต่า
โอเค
โอเค
ร่วงไป
ไป
มันพิษใครเดี๋ยวผมคอยดูให้ของพินไม่ต้อง
ไล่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 
ไล่ไล่
ไล่นะไล่ โอเคครับ
รวม
เออลืม
รวมได้ไล่
ร่วงไป
ง่วงง่วงง่วง
ร่วงเดี๋ยว
ง่วงง่วงเขาง่วงไง
ได้ครับได้
ง่วง
ร่วงเจ็ดกันไป
เดี๋ยว ไหนวะง่วง
เดี๋ยวเอาถอยถอยก่อน
อ่า
นั่น
พี่ละ
โอเคกินแล้วกินแล้ว
หมอในเกิดครับหมอในเกิด
เกิดแล้วครับเกิด
ง่วงง่วงอยากนอนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เฮ้ยมาตรงนี้ก็ดีดูโอ้โหตายแล้วมันอะไรกันเนี่ย
ผมค้างว่ะ
แป๊บนะครับ มานี่ครับเดินมานี่เดินมานี่เขามาแล้วเขามาแล้วมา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 
ปล่อยก่อนปล่อย
มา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 
แก้ แล้ว
ได้ครับได้ ต่อเลยต่อเลยตัวที่โดนพิษอะตัวที่โดนพิษอะ ตัวไหนวะ
เน้นเต่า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 
เดี๋ยวผมรอดูเดินหน่อยดินินเต่านะนินเต่านินเต่า
อ๋อลืม
โอ้ยแตกครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย ผมไม่ได้ตีนะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ออกเลยบวกเลยครับ พิษ
โอเค
เต่านะเต่านะเต่าก่อนเลย
โอ้โห
เอาเต่าอยู่เอาเต่าอยู่
ยาจก
เต่าอยู่เต่าอยู่ครับเต่าอยู่
ล็อกผมเนี่ย
ล่วงไปแล้วครับผม
เต่าร่วง
ฮิโซกะ อุ้ยตีเข้าโคตรไอ้นี่เลย
ร่วง
ล่วงปะล่วงล่วงโอเคไล่เก็บซ่านะไล่เก็บซ่านะ
ใครว่าวไปภาพมาใคร
โอ้โห
ไล่เก็บซาก
ธนูฟรีมากตอนนี้
ใครว่าวไปสารภาพมาเลย
อ๋อธนูฟรีเหรอ ไม่ได้ว่าไปไปไปธนูใช่ไหมธนูนะ ธนูฟรีนะธนูฟรี
เออธนูฟรีมาก
ได้ครับได้ธนูฟรีนะ
เมื่อกี้ใครว่าวสารภาพมานะมันมาหาผมแล้ว
<laughs> ผมก็แตกเหมือนกันไล่เก็บซากนะไล่เก็บซาก
ไล่แล้ว
เอาอะไรกันท่าไม่ทันละ
เฮ้ยโอ้โหโดนไอ้นี่ว่ะ
ผมอะไร
ไล่เก็บซากนะ
อ่า
ได้ครับ
เก็บไก่มาใส่ลูกไก่เอาออกแม่งให้หมดดิ
ไอ้พินแม่ง
เด็กเล่า
หมัดนะผมหมัด
ตีผมว่ะ
ล่วงไปโอเค
เฮ้ย
ล่วงไปเด็กลาว
โอ้วาร์ปว่ะชิบหาย
ล่วงไปโอเคครับ
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ไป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 
เฮ้ยวาร์ป
เต่าเอ้ยธนูก่อนไหมล่ะธนูก่อนดีกว่าธนูก่อนดีกว่า ไปธนูเลย
ได้ อ้าววิ่งเลย
เขาเดินก็คือจบเลย
เฮ้ย ผมวาร์ป
ได้ครับไม่เป็นไรอยู่แล้วแตกไปแล้ว
ล่วงแล้วล่วงแล้วธนูล่วงแล้ว
รอครับรอ
เฮ้ย ทำไมวาร์ปเนี่ย
เคลียร์ไก่ไปก่อนเคลียร์ไก่ไปก่อนครับ เคลียร์ไก่ไปก่อน โอเค โอเค ไม่ต้องเอาฮิโซกะนะไม่ต้องเอาฮิโซกะเบิร์ดเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า
ผมเก็บลูกแก้ว
เปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า ขอเก็บลูกแก้ว
ระวังแม่งเลย
ตัวไหนครับตัวไหน
มันเอาผม
ไหน
เดี๋ยวตียาจบ
บอก
แป๊บนึงก่อนแป๊บนึง
ให้
โอเคตัวไหนก็ได้แบบวานก่อนนะเดี๋ยวผมเคลียร์วานให้แป๊บนึงโอเควานแตก
เอาใครต๊อป
โอเคตัวนี้แตกตอบได้ครับตอบเลยตอบเลยใส่เลยละ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ผมใส่เลย โอเคเต่าต่อเลยเอ้ยไม่เอาธนูธนูถ้า
ไม่รอดไม่รอด
โอ้โห
เกิดเจอธนูเอาธนูก่อนนะ เอาธนูก่อน
อยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้ว เฮ้ยยาจกมันเอาผมเดี๋ยวนะโอเค ยาจกตาย
ได้ครับได้
ธนูอยู่ไหน
เดินมาครับเดินมา
ไอ้วาน ไอ้วานล็อกมึงล็อกพวกกูเหรอ
เอาใครก่อน
เอาวานนะเอาวานก่อนเอาวานก่อน
เอาบานก่อนมันล็อกผมโอเควานล่วง
อ่ะเต่าเต่า เต่าล้วง
โอเคเต่า
<laughs> ได้โอเคเรียบร้อย
เต่าล่วง
โอ้ย
เก็บซากเก็บซาก
เต่าล่วงเต่าล่วง
ไอพิน
ไม่พินไม่มีไรพินไม่มีไรอย่าไปสนใจพินพินกระจอกกับคาสี่อ่ะ
ง่วงไหมง่วงไหม
ได้ครับได้ง่วงนะง่วงนะเบิร์ดพิษง่วงไปเลย
ที่วงอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยมันอยู่ในวง
ขยับไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวผมหวดวานให้ก่อนแป๊บนึง
ขยับไม่ได้
เฮ้ยมันอะไรวะ
วานก็บอกเลย
skill วานนั่นโคตรเกรียนเลย เฮ้ยเอ้ยดูวานมันอะไรด่ะเฮ้ย
เออ
มันคืออะไรวะ
เฮ้ยผมรวมมันได้แล้วผมรวมมันได้แล้ว
ได้แล้วมาดูเบิร์ดออกมา
โอ้โห
โอเค
โอเค
ต่อยก่อน
ห้า
ไม่ทัน
ออกมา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 
ไปเล่นเดี๋ยวเอา
ออกมาออกมาก่อนออกมาก่อน เดี๋ยวผมเล็งธนูไว้ก่อนนะ
บอกเขาจะเล่นในวงอย่างเดียวเลยเหรอฮัลโหล
โคตรสนุก เฮ้ย ก็เกินไปแตกไปแล้วแตกไปแล้ว
เอาง่วง
เอาไป
ตัวไหนดีครับตัวไหนดีไล่เก็บซากนะไล่เก็บซากไล่เก็บซากไล่เก็บซาก
ท็อป
เดี๋ยวผมรวมไล่แล้ว
ผมรวมผิดตัวปะวะ
พิดให้ละพิดให้ พิดสองตัว
มาครับมานี่
วาน
วานมันล็อกผม
อย่าไปตีอย่าไปตีนินครับอย่าไปตีนินอย่าไปตีนินอย่าไปตีนิ
ไม่
โทษ
นนะ
ผมไม่ตีเดี๋ยวผม
โทษ
อย่าไปตีนินนะครับ
ไล่ตีวาน
จะมากู
ได้ครับได้
เดี๋ยวไอ้แนนโนเนี่ย
เอารวมเลย
มัน damage สูง
ธนูใช่ไหมธนูนะธนูนะเอาธนูเขาโอเคธนูเดินไปแล้วครับธนูเดินไปแล้วไม่มีอะไรละ
เดิม
นี่ไงเด็กเราเนี่ยใกล้
ก๊อต
เด็กลาวนะเด็กลาวใช่ป่ะ
แก้
ๆอู้เห็ด 8,000 เลยเหรอวะ
โอเคล่วงเหลือนินแล้วเหลือนินโอ้เจอวานครับเจอวานสักครู่ครับ
หรือว่า เอ้าคุณวาน
ผมเคลียร์พื้นที่ก่อนขอเคลียร์พื้นที่ก่อน
ทำอย่างนี้ได้ไง
ไปเอาเปล่าเอาเปล่า
เรียบร้อยเต่าก่อนดิต้องเต่าก่อนแล้ว
วานล่วงเหลือตีเต่าแล้ว
ต้องเต่าแล้วจังหวะนี้
โอเค เอาแนนโน
เรียบร้อยตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้ว เออ โอ้โห
เฮ้ยง่วงง่วง
เออล่วงได้แล้วล่วงอยู่แล้วง่วงไปนอนง่วงก็ไปนอน
ง่วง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 
ง่วงก็ไปนอนเหรอง่วงเหรอ
ง่วงเหรอ ง่วงใช่ไหมจ๊ะ
ง่วงเหรอ
งั้นมึงก็ไปนอน
ง่วงเหรอง่วงเหรอเต่าเหรอเอ้ยเอาอันนี้ก่อนหมัดเดี๋ยวอันนี้ช่วยหมัดก่อน
อยู่เวร ไปนอน
ได้ครับผมเรียบร้อย
เตาเตา
เต่านะเต่ารวมแล้ว
ตัวเดียวแล้ว
เจโอ้ยเยี่ยรวมพร้อมกันเลย มึงจะรอดได้ยังไง
ไล่เก็บซากไม่รอดอยู่ดีอะ
โอเค
ไล่เก็บซากไม่รอดอยู่ดีอะผมบอกเลย
อืม
ล่วง
โอเคเอ้ย
ไอ้วาน
หวานหวาน
วาน
ล่วงฮิโซกะหรือฮิโซกะแล้ว
เน็ตผมเป็นไรวะเนี่ย
เอาไม่ต้องบัฟตัวเองแป๊บนึงนะ โคตรสนุก
เดี๋ยวเอายาจกให้
เอายาจกดอน อ๋อตอนนี้นินเขามาแล้วไม่ต้องเล่นหมัดแล้วเอ้ยไม่ต้องเล่นฮันแล้ว ท็อป
โอเค
ครับ
ท็อปใช่ไหมท็อป
ล่วง
ล่วงมาแล้วโอเค
เอา ตอนหวาน
แป๊บนึงผมเป็นไรวะ เอาวานนะวานนะวานก่อน
เอาติดเต่าไปแล้ว
วาง
เต่านะเต่านะเต่า ผมรวมไปละ
รวมแล้ว
ล่วงโอเค เฮ้ยเคลียร์พื้นที่แป๊บนะผมขอเคลียร์พื้นที่โอเคเรียบร้อย
ล่วงไปมึง
โอเคเหลือท็อปละ รวมเรียบร้อย ล็อกไปแล้ว target ล็อกไปเรียบร้อย target ล็อกไปเรียบร้อยเหลือ
เฮ้ย
ฮันกวาง
อะไร
ฮันกวางฮันกวางฮันกวาง ฮันกวาง ฮันกวาง ยาจกอุดรบาส วานนะวาน โอเคล่วงแหละโอเคเหลือเต่า
พี่ ง่วงนอนฟรีมาก
ผมว้า
เอาง่วงนอนเหรอไปง่วงนอนก็ได้ไป
มันฟรีมากเลยเนี่ย
ได้ครับได้ไป มาดีครับมาดี มาดีครับ
พี่เบิร์ดตัดไปพี่
ล่วง
เฮ้ยผมว้าป่ะ
โอเค
ไม่เป็นไรไล่เก็บซากอะไล่เก็บซากได้ไล่เก็บซากได้พอไล่เก็บซาก
โอ้อะไร
เปาะอีกแล้วครับเปาะ
ไล่นะผมรวมแล้ว
ได้ครับ
สวยสวยโดดได้สวยพี่ โดดได้สวยพี่แนโนอย่า
ปั้นแบบนะปั้นแบบนะปั้นแบบนะโอ้โหแม่งมันอะไรขนาดนี้วะ เดี๋ยวปั้นก่อนดีเพื่อนเพื่อนปั้นก่อนปั้นก่อนปั้นก่อนใช่ขอปั้นก่อนขอปั้นก่อนเฮ้ยเพื่อนกลับมาก่อนปั้นก่อน ปั้นก่อนเบิร์ดเบิร์ดปั้นก่อนปั้นก่อน
เห็นหน้าเด็ก
ระวังอย่างนอนดีเจเบิร์ดจะวิ่ง
โอ้โห
โอ้โห
โคตรสนุกอ่ะ
จบเร็วจังวะ
จบเร็วจังอ่ะโอ้โหเวลาแห่งความสุข จบเร็วมาก โอเคสำหรับวันนี้เจอกันครับ ขอบคุณครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบเที่ยงคืนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย